สบายดีทุกคนเมื่อนี้เมกสาวล้อสิาพาไปเลาะใส่อีกเนอะเมกจะบอกเลองให้ทุกคนเดามาเบิงดูนี่ก็จะเป็นวิวทงนาแสงเราทุกคนเมองเมนูกะย่งขาวเต็มเลยเนาะ ตัดผ้ามาทีตอนฮอดดานพรมเด่นเฮากดจะใจขาวจอดรหลดนอนสาะหพันกีบถึกคนไทยกับประมาณ48บแปดบาทอะไทุกคนเนาะนี่อ้เฮาก็จะเป็นคนขับมันนี่เฮามา3มคนแม่ลูกนอะมีแม่แล้วก็มีไอ้แล้วก็มีเมฆเอกเนาะบอลจอดรหลดทางฝั่งลาวก็จะปินประมาณนี้เฮาจะเข้าไปจอดทางในลุมงสั้นใจดิเลเะยทุกคนแล้วยูทีฟังไทยได้เวลาสิขามมาแล้วผู้คนจอดรหลดไปใส่นอก ก่อนทับยิ้แมนเขา,าต้องเฝ้าฮีบมาต่อแถวเพื่อจ้ำกาผ่านประตูที่หนึ่งไปก่อนเนาะทุกคนแม่ข่อยก็คือ,อยางนำหน้าไปก่อนแหละหลัจงจากจ้ำกาพามาแล้วก็อย่าลืมซื้อปีรถไฟเด็กทุกคนซื้อแล้วก็ต้องฮีบแลนด์ขึ้นรถมาสันจะได้ปียืนนะจ๊ะนม่ก็คือเฝ้าแหงเนาะราคาปีรถไฟาลาวเป็นคนละสามสิบห้าพันกีบทุกคนจะได้ปียืนหรือปีนัน รปก็คือไม่เกือบได้ยืนนะทุกคนแต่ว่าอีแมมมีบนนางปั่นกับเรานั่งนอะเมฆนางหลดเมยมาแป๊บหนึ่งก่มอมาฮอดฟังไทยเป็นเหยียบห้อยแล้วทุกคนก็คือมองนี้เป็นบอลที่ทรมานดีสุดเพราะว่าคนหลายแต่ว่ามือนี้รู้สึกว่าคนอ้าวหน่อยแนะ่แต่ก็ท่าโดนคือเก่านะเกือบสมองทุกคน later. ตอนนี้เขาข้ามาคอฟังไทยพีเยชพอแล้วทุกคนเขากำลังยางจะไปที่เซเว่นดจุดประสงค์วันนี้เขาสิมาเพียงแต่ตลาดของถมแต่ว่าตอนนี้ยังเดทจะอยู่ประมาณสองโมงยังบ่ายสองโมงเขาจะน่าจะทำวันทันในตั้งห้างหรือเปิดหา้านก็สิไปรออีเซเว่นทาน ซื้อนะกินกันไมไ่กินเขาสวยเยีตอนนี้อยู่ในเซเว่นละคนมาซื้อน,น,น,น้ำรับขนมมาล้วยวันน้มนั่งกันแมดแอะไรกันก็ไดน ้องเป็นหัวใจองไม่ใจก้แสงอะ่ว้าวว้ายเลคนงเมมสปอนเซอร์ขาหรอกใช่ไหม ย่างไปเอาเฮาจะบรจ้างรถย่างย่างจากโซนขวาไปฮอดต,ตลาดลตลาดนัดคลองถมหนองคายกับพวกไก่ทุกคนสิบป่ายนาทีกับฮอดแต่ว่าแดดเปี้ยงเปียงมามาฮอดตลาดไปเทียบพอเดือดคนมาเบิ่งกันว่างบหนึ่งพันบาทเฮาสิพอหรือสิเกินมาเบิ่งกันเลยตอนนี้เฮาก็เข้ามาในตลาดเทียบพอแล้วเดือดคนแต่ว่าคนยังไม่ค่อยมีเพราะมันยังเวียนเยอะข้าวหาก็ตังค์หันเสื้อ ท่านเกา่าวะรีงนะนะกินนะ่ะกินไข่หมึกวะกินนะอยากวะประเดิมมาที้านปลาหมึกย่าง้านแรกเลยทุกคนอีแม่จัดไปห้าหมายห้าสิบบาททุกคนจดไว้เด้อยจดสมอเมกเด้อยว่าเมกจะเบิดถอยเนาะจะเกิดหนึ่งพันบาทบอเบิ้งสวอกันเลยทุกคน บรรยากาศตลาดตอนนี้ก็คือวังเวงนิดหนึ่งเพราะว่าคนยังว่งฮันนีมาพอเมกมาเวนเกินนะทุกคนมาสองโมงปลายก็มาฮอตตลาดเลยปกติคนจะเต็มเป็นบอกประมาณ 3- ามสี่โมงคนก็เต็มแล้วย,ย่างเลาามาเขาก็เห็นฮันปู่มาขาประจําเฮาฮันนี่ก็คือโซแทงทุกคนเมกมาเธอไหนก็ได้ไดีจัดตลอดเพื่อนว่าโซงนี้ปู่ไข่หายากแน่ตัวละสิบบาทแต่ทุกคนเพนื่อนว่าเพื่อนมีแถมโซงนี้มันหายากแต่ว่าเขาขาประจําเพาื่อนแถมให้ตัวหนึ่งสิทธีพิเศษเนาะ นนะเขาก็จัดไปเลย11ตัวแล้วก็ฝากอ้ายเพิ่นไว้เนาะเพราะว่าเขายัางชิบิโลอ,อีกขี้ค้คานหิวหนะ้าทุกคนมีเทคนิคเลือกปูม่มนะ้าในดอให้ซดเนี่ยทุกคนไม่ไปเบิงมา้าว่าเขาจะว่าเบิงหมมองทีออกมันจะเป็นสีแบบปกติบ่มีหอยดางบ่มีหอยใสๆมันจะสดชั้นนี้แบบหอยใสๆแบบขุนขุนจางแหนวาสีเหลืองๆนะเขาจะว่ามัน่สดทูซ่นแมนมาหานเป็นยังบ่ทันในเปิด แม่คอเลือกกระต่ายเลยคุกคุมาเหาเลยเอาไปตลอดเพื่อนกร่องเต็มเพือน,นเลยแต่นี้ไปยี่สิบบาทแต่ยางต่อไปเนึงน่งก็จะเป็นห้านส่งมือสองตัวนี้ตัวนี้แมกเลงไว้แต่ดุล่ะไร้ดุกคนครั้งที่แล้วมีกระเลงไว้ตัวนี้แต่มือนี้กระจัดไปเลยซะเนาะฮาวันโบฮูวา่จะใส่ได้บ่ วิธีแทกก็คืออันตาบที่พ่อแม้สอนมากะเอาเกี้ยวแบบเอาเสีคอแทกเสีคอว่าคันรอบคอได้กับแสดงว่าหนุงได้ทุกคนบันเมกมาลองนุงยิงเงินกับพ่อดีเม่ก,กระจัดไปเลยตัวละหกสิบบาทหมทื่อี่ยี่สิบบาทโคอากาศห้อนเด้ มาแล้ว50บาท12คำตอนนี้แม่ก็ซื้อกุ้งอยู่อจาจจกโล่ไหมเฮาซื้อกุง้งเวลาเฮาก็ฝากเพื่อนไว้นะว่าเฮาก็ต้องดเดยหลอกมานนอีกนี่แม่ก็จัดอีกใครลูกเนาะสามไม้ห้าสิบบาทจัดแหนมอันละหบาทไปอีก50อัน100บาทจัดไปเลยฮะ ตอนนี้เขามานังพักเอาเมยแวะกินขออร่อยอร่อยชิชิค่าบัตร5บาท5บาท50บาทจะาครลูกลูกสิว้าวตะแซบบอันนัชามันอะไรเช่นัอะไรีมีเกียมีต่อไห่ไข่อะสามันนี่ว่าอยกางเมื่อกีีอห ใช่ป่ะฮ่า <laughs> สามวันทุกคนอ้าวรึเปล่าไม่เอนมากวันนี้เขามาเว้นเกินค่นาบางค้าเขาจะว่ายังไ่คนันี่เปิดรู้สึกว่าเครื่องหน่อยแต่เครื่องหน,น,น้อยเดียวเคือง่งก็ได้หน้อเดียวอันนี้เป็นซาบอรู้สึกว่ามันนี่แซ่บเข้าบะเหนียว 对吗？对 เม่จะขอลามภาพรัดตัดตอนมาฮอดที่ถาขึ้นรถเมยยเนาะทุกคนพอหลังจากที่เฮ้านางกินซูชิแล้วเป็นมาทุกคนอีเมลก็คือให้เฝ้าหิปไปซื้อของกินตเอเองได้เม่ก็ซื้อมกัมกไม้ลายลายลายยางทุกคนหมักนัดสตรอเบอรี่อีอย่างอย่างอย่างกดมือก็คือค้าถือของเต็มกันเลยว่าเวทาเก็บภาพมาทุกคนในเบิงเนาะนี่ตอนนี้ก็จะเป็นตอนขี่รถเมย์มาขามขัวเนาะขามแม่น้่ของก็คือวิวงามแห้งทุกคน ในที่สุดก็มาฮอดฟังลาไปเียมหอแล้วทุกคนนี่ซะเป็นมองจำก่ามองสุดท้ายนอะท,นทุกคนก่อนที่เขาจะกลับบ้านก็ต้องได้จำผ่านตอนนี้ก่อนเดอ้อมาฮอดบ้านไปเที่ยมห่อแล้วทุกคนมือนี้มาฮอดเวินแต่และเสือคือมาฮอดจนคำจนมืดจนดึกตอนนี้นเนาะไม่ก็ะขนเครืองไว้หมดทุกอย่างแล้ว รวมๆสรุปยอดใจมื้อนี้สามคนสาม่มลกูกับประมาณเกือบสองพันเกือบสองพันตะกคนเพราะว่าเฮาสไลเมียซื้อกุ้งซีหาโลได้ทุกคนมาเท่าไหร่แล้วก็กินกุ้งเพราะอาหารปรดมักกุ้งเนาะ,ะเมลรงเฮาจะเห็ดหมูกระทะกินกัน เมื่อนีนอีแม่เอิญครอบครัวน้องหักของเรามากินน้ำทุกคนมีแนวแซ่บๆก,กันกินนะเดินทางมาฮอดส่วงสุดท้ายของคลิปแล้วมีไผ่เบิ้งจบอยู่อ่ะทุกคนตอนนี้แม่ขอโตไปกินข้าวกอนนะไว้โอกาสหนา้าเจอกันใหม่เมื่อหน้าแม่สิพาไปรอใส่มาติดตามกันเบื่อเด้อทุกคนขออภัยพักเสียงอยู่ดีๆก็สะอึกเลยจากสิกแกนั่นเะยทุกคนมีไผ่มีวิธีแก้วิธีสะอึกแก้กันสะอึกคอมเมนต์ให้เด้อ